Hi คุณพิจิก แม่มดสลามาแล้วค่ะ อี พี สามสิบสี่จุดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณพิจิกนะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ในช่วงลูปครึ่งหลังของกุมภาหกสี่กันดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณพิจิกที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วเป็นยังไงนะคะ ในช่วงลูปเดือนแห่งความรักนี้นะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวพิจิกนะคะ ใบแรก Queen of Pentacles เหมือนคุณพิจิกกำลังคิดอะไรเรื่อง relationship แหละ กำลังคิดพิจารณาเรื่อง relationship นี่ไง หกเหรียญ มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณพิจิกเอง หรือทางคนที่คุณพิจิกดิวอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ แปดดาบ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ลากยาวมาประมาณหนึ่งนะคะ เช่นคบซ้อนมาประมาณหนึ่งนะ หรือรู้มาสักระยะหนึ่งนะคะ เก้าไม้เท้า มันทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน คุยกันไม่รู้เรื่อง ศีลไม่เสมอกันนะคะ เช็คต่อ สี่เหรียญ อาจจะมีการบล็อกนะคะ อาจจะมีการโป๊ะ การบล็อก การไม่คุย การห่างนะคะ มีกำแพงระหว่างคุณกับเขานะคะ มีการทะเลาะนี่ไง ห้าไม้เท้า ฝุ่นตลบนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ King of Wands เช็คต่อ Justice อาจจะมีการที่จะต้องเคลียร์เจรจาว่าจะเลือกใครจะไปต่อหรือจะหยุดนะคะ ทำให้คุณพิจิกจะต้องคิดพิจารณาคนคนนี้นะคะ ว่าจะจัดการยังไงกับเขาหรือเขาจะเอายังไงกับ relationship นะ เพราะฉะนั้นแม่มดก็มองว่า น่าจะเป็นลักษณะที่ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะใน relationship ในช่วงครึ่งหลังของกุมภาหกสี่นี้สำหรับชาวพิจิกนะ ขยายพลังงานให้ต่อ Nine of Cups มีใครบางคนไปบริหารเสน่ห์นะคะ แอบไปมีกิ๊กนะ แอบคบซ้อนหรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเข้ามาหาคุณพิจิกโดยที่บอกว่าโสดนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนมือที่สาม สามถ้วยค่ะ มาแน่นะจ๊ะพลังงานนี้นะ ชาวพิจิก คุณเจอคนคบซ้อนเข้าแล้วนะคะ ต้องตัดสินใจจริงๆ ต้องคิดจริงๆ สองเหรียญ จะไปต่อหรือจะหยุดนะ คุณพิจิกบางคนอาจจะบล็อก บางคนอาจจะเลือกที่จะรอว่าเขาจะตัดสินใจยังไง รอคำตอบนะคะ บางคนอาจจะคิดอยู่ว่าจะจัดการยังไงนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณอยู่ในพลังงานที่มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ หรือคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำพลังงานนี้ซะเองนะชาวพิจิกนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะจักรวาลขยายพลังงาน Finance and Career ถ้าบล็อกแล้วมุ่งมาที่เรื่องของงานและเงินเป็นหลักใหญ่ใจความเลยนะคะ เพราะว่าคงจะเหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ Soulmate Past life relationship คุณกับเขาเหมือนกับว่า เคยแบบ ตัดกันไปหลายรอบนะคะ เคลียร์กันไปหลายหน ผิดเรื่องเดิมๆนะคะ แต่ก็ ยังให้โอกาส แต่ในคนพิจิกบางคนอาจจะเลือกที่จะขอว่าอันนี้คือไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีกแล้วนะคะ เป็นได้ทั้งสองพลังงานนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับชาวพิจิก แล้วอยากรู้ว่าชาวส่อง อยากรู้ว่าชาวพิจิกคิดยังไงกับคุณนะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น แล้วติดต่อผ่าน ไอ ดี ไลน์ หรือ inbox มาในเพจ หรือโทรหาแม่มดในไลฟ์สดนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรงก็ได้นะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ชาวพิจิกนะคะ ขอบคุณ แปดหมื่นหกพัน subscribe ในช่อง YouTube อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อ เก้าพัน คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณหลายร้อยรีวิว ที่หลังจากดูกับแม่มดไปปรึกษาแม่มดไปแล้วเขียนรีวิวให้แม่มดนะคะ น่ารักมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อี พี สามสิบสี่ ที่ผ่านมา แม่มดได้เพราะสำรับนี้แหละนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร คือเวลาเขาถูกจับได้หรือโป๊ะได้ก็จะขอโอกาสแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีก แต่ในทางกลับกันเนี่ย หนึ่งคุณพิจิกอาจจะเคยให้โอกาสเข้ามาหลายครั้งหลายหน คราวนี้ในบางคนอาจจะให้ในบางคนอาจจะไม่ให้นะคะ เพราะว่า เขาก็ใช้มุกเดิมๆเสมอเลยนะคะ นี่คือพลังงานของชาวพิจิกที่มี relationship มีคนคุยแต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว ซึ่งเขาเป็น past life relationship ของคุณ เป็นคู่กรรมในอดีตของคุณเนี่ยนะ เพราะนั้นก็บางคนอาจจะบล็อกนะคะ บางคนอาจจะจบ ก็พลังงานแม่มดก็พยายามอ่านกว้างๆให้นะคะ ครึ่งๆเลยทีเดียวเชียว พลังงานไปต่อหรือจบ อันนี้แล้วแต่นะคะ บางคู่บางหน้างานบางคนนะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานของชาวพิจิกที่โสดนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณนะ เราจะมาเช็คพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงลูปครึ่งหลังของกุมภาหกสี่ King of Swords คุณกับเขามีปัญหากัน นะคะ มีความเด็ดขาด เรื่อง การมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ การนอกใจ การทรยศ การหักหลัง The Moon เคลียร์กันไม่ลงสิไม่เสมอกันนะคะ คุยกันยังไงก็คุยกันไม่ลง The Empress คนโสดอาจจะเริ่มต้นความโสด ด้วยความสุขก็ได้นะจ๊ะ นี่ไง Death ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ จบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากคนที่มีแฟนมีคนคุยมีคนคบก็เป็นคนโสดเพราะว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะนะ แปดเหรียญ คุณได้แปดเหรียญนะ เหมือนกัน มีการทบทวนคิดพิจารณา ยังเจ็บอยู่กับคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ อ่ะ ทีนี้แม่มดจะขอขยายพลังงานให้กับชาวพิจิกที่โสดนะคะ ใบนี้แล้วกัน King of Arrows จะพลังงานเหมือนกันกับใบนี้นะคะ คือมีการพูดจาไม่ถนอมน้ำใจกันนะคะ ซึ่งแม่มดก็มองว่าคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่นะ เพราะนั้นก็ สู้ๆนะชาวพิจิก ความรักไม่ผิดผิดที่รักคนผิดนะคะ เอาล่ะ Nine of Cups คุณมีเหมือนกันอีกหนึ่งคู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีนะคะ เพราะว่าพลังงานพร้อมบอกความจริงเสมอนะคะ เช็คต่อขอไปแล้วกัน Illusion เป็นภาพลวงตานะระวัง คำพูดของเขาเชื่อถือไม่ได้นะคะ จักรวาลเตือนนะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อ ว่าเขาอะไรยังไง โอ้เนี่ยพลังงานเวลามาแรงๆจะอย่างนี้จริงๆ เช็คต่อ Let go of control issues ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ heart to heart conversation คือมันคุยกันแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะคุยแต่ว่าก็ไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่า True love คุณพิจิกบางคนอาจจะยอมให้เขาหลอกอีก ดูทรงแล้วนะเพราะเป็น past life relationship คุณมี soulmate คุณมี true love คุณมี heart to heart conversation ไม่บางคนอาจจะ สามารถที่จะ move on ได้แต่ในหลาย ๆ คนอาจจะยังนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่นะ คนที่ใช่ จะไม่ทำให้เราเหนื่อยนะคะ ทีนี้แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดเขาอะไรยังไงกับชาวพิจิกเขาจะกลับมาไหมเขาจะอะไรยังไงนะคะ หรือตอนนี้เขามีด้านมืดที่ไงคุณ หรือชาวส่องอยากรู้ด้านมืดของคุณพิจิกว่าคุณพิจิกเขาคิดไงกับคุณนะ ก็ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นมาแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ ติดต่อผ่านเพจ หรือใน ไลน์ ไอ ดี นะจ๊ะ หรือโทรหาแม่มดในไลฟ์สดก็ได้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรงนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ดีกว่า ขอบคุณสำหรับหลายร้อยรีวิวในเพจ แล้วก็ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มใน อี พี สามสิบสี่ ที่ผ่านมา ขอบคุณ แปดหมื่นหกพัน Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ เก้าพัน คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ น่ารักน่ารัก มันมีปากเสียงกันยังไงก็ต้องมีปากเสียงกันแน่นอนกับคนคนนี้ แล้วก็มีการเลิกรา มีการหยุด มีการจบแน่นะคะ เพราะว่าคุยกันแล้วหาจุด landing ไม่ได้นะจ๊ะ นี่คือพลังงานของชาวพิจิกยังไงก็สู้ๆนะคะ หรือเราเจอกันในไลฟ์วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สองทุ่มตรง See you โชคดีนะคะ ชาวพิจิกแม่มดเป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบาย See you.